สวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่าน วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารของทีมรักมาฝากกันเช่นเคยนะคะ และอย่าลืมคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะนำทัพโดยกุนอาเกโร บุกไปเยือนเอฟเวอร์ตันในศึกฟุตบอลถ้วยเก่าแก่ที่สุดของเกาะอังกฤษนะคะ ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ ซึ่งบอสเป๊ป กัวดิโอลาจะต้องพาลูกทีมเก็บชัยชนะ เพื่อกลุยทางเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป สำหรับสถิติพบกัน ห้า เกมล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้และเอเวอร์ตันนะคะ ผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเอาชนะไปทั้งหมด ห้า เกมเลยค่ะ ผลงานยอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งก็ถือว่าได้เปรียบนะ ผลงานดูดีกว่าเอเวอร์ตันนะคะ ส่วนผลงานเอเวอร์ตันจาก ห้า เกมล่าสุดนี้พบว่าแพ้ สอง เสมอ สาม นะคะ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั้นชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ค่ะ สำหรับช่องถ่ายทอดสดนะคะ ถ่ายทอดทาง บี ที Sport สาม เอช ดี นะคะ อย่าลืมอย่าพลาดเชียร์ด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปก็เป็นผลการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โดยเกมนี้จะเริ่มแข่งขันในวันที่ หก และ เจ็ด เมษายนนี้นะคะ ส่วนแมนซิตี้ก็จะแข่งวันที่ เจ็ด เมษายนค่ะ ซึ่งเราจะได้เล่นในบ้านเป็นเกมเหย้าก่อน โดยผู้ชนะเกมนี้จะต้องเข้าไปพบกับผู้ชนะระหว่างบาเยิร์นมิวนิกและเปแอสเชนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เพื่อนๆพี่ๆชาวเรือใบสีฟ้า คิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถผ่านดอร์ทมุนด์ไปได้หรือไม่นะคะส่วนคู่อื่นๆนะคะ บาเยิร์นมิวนิกพบกับ เปแอสเช เรอัลมาดริดพบกับลิเวอร์พูล และปอร์โตจะพบกับเชลซีค่ะ ค่ะ สำหรับถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถูกเต็งว่าเป็นเต็งหนึ่งนะคะ ซึ่งฮากริฟก็ได้ให้ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า มีเสือใต้ทีมเดียวเท่านั้นที่จะหยุดยั้งเรือใบสีฟ้าไม่ให้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะคะโอเว่นฮากริฟนักวิเคราะห์ บี ที Sport เผยว่า แมนซิตี้ในชั่วโมงนี้แกร่งทั่วแผ่น จนแทบไร้จุดอ่อน แกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับ ดังนั้นทีมซึ่งจะเจ๋งพอที่จะปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ก็คงจะมีแต่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเท่านั้น โดยฮากริฟได้บอกว่านี่คือทีมแมนซิตี้ที่มีโอกาสที่จะในการหยิบแชมป์ในถ้วยนี้ไปครองพวกเขามีเกมป้องกันที่เหนียวแน่น ผมไม่คิดว่าทีมนั้นมีจุดอ่อนอีกต่อไป นี่คือโอกาสที่เจ๋งที่สุดแล้ว ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น พวกเขาร่วงแบบน่าเจ็บใจให้กับโมนาโก ลิเวอร์พูล สเปอร์ หรือลียง แต่ในปัจจุบันนี้ ซิตี้สามารถเล่นเกมด้วยจังหวะของตนเอง ไม่เสียประตูง่ายๆ และยิงแต่หัววันเพื่อเป็นการกำหนดทิศทางของเกม อย่างเกมที่เจอกลัดบัค เขาจัดผู้เล่นที่ปกติเล่นสไตล์เบอร์สิบ ลงสนามพร้อมกันถึง สี่ คน ทั้งเควินเดอบรอยน์ เบร์นาโดซิลวา กุนโดกัน และโฟเดน ดังนั้นจึงมองว่าทีมไม่ต้องลากเกมไปให้ยืดเยื้อถึงการดวลเป้ารายการนี้อีกต่อไป ผมคิดว่าคุณก็คงพูดกันถึงความเป็นไปได้ว่าแมนซิตี้จะคว้าสี่แชมป์ในฤดูกาลเดียว เมื่อมองจากผลงานของพวกเขาแทบไม่เสียประตู และชนะได้รวด ยี่สิบเอ็ด เกมจาก ยี่สิบสอง เกมหลังสุด แต่ทั้งนี้เกมระดับสูงอย่างแชมเปี้ยนลีก เพียงความได้เปรียบเสียเปรียบเล็กน้อย หากไม่จัดการให้เหมาะสม ก็มีสิทธิ์ตกรอบ แล้วเป๊ปคงจะตระหนักเรื่องนี้ดี ทีมเดียวที่ผมเห็นว่าสามารถหยุดแมนซิตี้ในชั่วโมงนี้ได้นั้น ก็คงเห็นจะเป็นไบเยิร์น อย่างไรก็ตาม ซิตี้หากวันไหนที่เขาหลุดฟอร์มก็พังได้เช่นกัน อย่างเมื่อตอนที่เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็แพ้คารัง ศูนย์ประตูต่อสอง แล้วเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ามีความเห็นอย่างไรคะ ค่ะสำหรับข่าวต่อไป มาเรือไหม เป๊ปอวยฮาแลนด์ หัวหอกตัวท็อปของโลก ล่าสุดเป๊ปกัวดิโอลา กุนซือแมนซิตี้ ได้ออกมายกยอเฮอร์ลิงฮาแลนด์ ว่าเป็นดาวยิงแถวหน้าของโลกในยุคนี้ พร้อมพูดถึงโอกาสกระชากตัวฮาแลนด์มายังถิ่นเอติฮัดสเตเดียม เป๊ปกัวดิโอลา ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชื่อว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าเครื่องจักรสังหารของดอร์ทมุนด์เป็นหนึ่งในดาวยิงที่เก่งกาจที่สุดในโลกชั่วโมงนี้ หลังจากที่เรือใบสีฟ้าถูกจับสลากเจอกับเสือเหลืองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศ โดยเป๊ปได้กล่าวว่าฮาแลนด์เขาคือหนึ่งในกองหน้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลกในตอนนี้ ถ้าจะถามว่าเราอยากได้เขามาอยู่กับแมนซิตี้หรือเปล่า คุณต้องเข้าใจนะว่าผมไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ เพราะตอนนี้เขายังเป็นผู้เล่นของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ดังนั้นผมจึงไม่สามารถพูดได้ในตอนนี้ สำหรับเกมแรกแมนซิตี้จะได้สิทธิ์เล่นในบ้านก่อนนะคะ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคืนวันอังคารที่ หก เมษายนนี้ ส่วนเกมนัดที่สองนะคะ จะฟาดแข้งในวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน เป๊ปตอบแบบเลี่ยงๆแบบนี้ก็พอจะมีหวังนะคะ แต่ถ้าไม่มีแวว เป๊ปก็คงจะปฏิเสธเสียงแข็งไปเลย แบบนี้ก็พอมีลุ้นค่ะ ค่ะ ซึ่งในดีลของฮาแลนด์นั้น แอนดรอส ทาวเซนนะคะ ปีกของคริสตัลพาเลซก็ได้ออกโรงแนะนำเออร์ลิงฮาแลนด์ว่า เพื่ออนาคตที่ดีควรเลือกย้ายมาร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะในตอนนี้ไม่ใช่แค่แมนซิตี้เท่านั้นนะคะที่สนใจฮาแลนด์ ยังมีทีมร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกทีมนึงที่ได้ให้ความสนใจ โดยเทาเซนได้กล่าวว่า แน่นอนว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าท้ายที่สุดแล้วฮาแลนด์จะตัดสินใจอย่างไร แต่หากผมเป็นเขา ผมจะเลือกเซ็นสัญญากับแมนซิตี้มากกว่า เมื่อพิจารณาดูจากทิศทางของสโมสรและองค์ประกอบอื่นๆของพวกเขา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่มีโอกาสได้ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนของการเจรจาเลยด้วยซ้ำ เพราะดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีศักยภาพทางด้านการเงินที่เหนือกว่าเพื่อนบ้านในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่พอสมควรเลยทีเดียว และผมยังมองว่าเป็นซิตี้นี่แหละที่เหมาะสม และน่าจะได้ตัวนักเตะมาเล่นในปีหน้า เพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะ สำหรับคำแนะนำของทาวเซน ค่ะสำหรับข่าวสุดท้ายของวันนี้ เป๊ปบอกเรือไม่เสียใจปล่อยซานโช แต่อย่าโชว์ของตอนเจอกับเรือก็พอค่ะ เป๊ป กัวดิโอลาบอกว่าพวกเขาไม่ได้เสียใจที่เจดอนซานโชย้ายออกจากทีมแล้วไปแจ้งเกิดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งซานโชนั้นเป็นเด็กปั้นของทีมเรือใบสีฟ้าก่อนจะย้ายไปร่วมทัพกับเสือเหลืองเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ และตอนนี้ก็คงเตรียมดวลกับอดีตต้นสังกัดเมื่อทั้งสองสโมสรจับฉลากมาเจอกันในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะ โดยกัวดิโอลาพูดถึงอดีตลูกทีมว่า ผมพูดมาหลายครั้งแล้ว มันไม่ได้เป็นการเสียใจที่เขาตัดสินใจย้าย และกำลังทำผลงานได้ดีมาก ผมก็ต้องยินดีกับเขาด้วยนะ เขาเป็นนักเตะตัวทีมชาติที่มีคุณภาพสูง ทำผลงานได้ดีมากกับดอร์ทมุนด์ เราต้องการให้เขาอยู่ต่อ แต่เขาเลือกที่จะย้าย และเมื่อมีคนต้องการย้าย เราก็ต้องปล่อยเขาไป ผมขอให้เขาโชคดี ยกเว้นในตอนที่เจอกับเรา ผมไม่ได้เสียใจอะไรเลย ถ้าเขาแฮปปี้ ผมเองก็แฮปปี้ เราจะต้องเจอกับเขา พยายาม control การเล่นของเขา เราทราบถึงคุณภาพของเขาดี ทุกคนรู้ดี คุณภาพของดอร์ทมุนด์มาจากทุกจุด พวกเขามีทีมที่แข็งแกร่ง ตอนนี้ซานโชเองก็กำลังประสบปัญหาเจ็บน่องอยู่นะคะ แต่คาดว่าเขาจะพร้อมในการเจอกับซิตี้ทั้งสองเกมในวันที่ หก และ สิบสี่ เมษายนนี้ค่ะ ก็ขอให้ซานโชโชว์ฟอร์มได้ดีในทุกๆเกมนะคะ แต่ก็ยกเว้นในเกมที่จะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แล้วกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาติดตามข่าวสารเรือใบสีฟ้าได้ใหม่นะคะ ในทุกๆวัน แอดมินก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับพวกเราชาวเรือใบสีฟ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ